เอาพูดหน่อยครับ
นี่ครับ ผมอภิชาติ ปอตะวัน จากอยากย้อนยุคอีกครั้งนะครับ ผมใครก็ได้ครับ ใหญ่แค่ไหนก็วัดมาแล้วครับ นี่แหละจาง 14 ล้านครับ
เอามา สามสี่ยกนะ
ไม่เป็นไรครับ มาเลยครับ อย่าโต้ โต้ผมมา
หนึ่ง สอง สอง
เฮ้ย
เฮ้ย หนึ่ง สอง เอา เอาเลย
เฮ้ย
สอง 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 บล็อกเลย บล็อก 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 เอา บล็อกดิ บล็อก บล็อก เอา เอา สอง เอา ถอยหลังไป 10 10 10 10 10 10 เอา เอา หนึ่ง สอง เอา ไป ขวามา เฮ้ย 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 เอาให้กูดูเป้าเลย เบิ่งเป้าแน่ เบิ่งเป้า
แน่ เบิ่งเป้าแน่
เฮ้ย 10 ไม่เข้า ไม่เข้าเหรอ เออ ไม่เข้า เออ โอ้ ทีเดียวไม่เข้าเลยว่ะ ทีเดียว เออ เออ เอา หนึ่ง สอง เออ สอง
เอาดิ เอาดิ
โอ้โห สุดยอดเลย ร่างกาย ร้อยล้าน ดี เอา เอาเลย โอ้โห เร็วเร็วเร็ว ไหวปะเนี่ย เอา เว้าใส่กล้องเนี่ย สิไหวปะเนี่ย อ่ะ สิไหวปะ ไหวปะ
พ่อกูตายแล้ว พ่อกูตายไปแล้ว
ย้อนยกวะ ย้อนยกวะ
ย้อนครับ พ่อกูตายไปแล้ว
พูดดังๆ หน่อย ให้แข็งแรงเลย
พ่อกูตายไปแล้ว
เอามา เบิ้ลอีก 10 เทื่อ โชว์ดิ เอา โชว์ได้ 10 ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เอา โชว์มันนะ อะไร เอาเดี๋ยวเจอกันย้อนยุคกันเนาะ เรื่องวัดนาไหว่าจะคว้างนะ ย้อนยุคมันนาไหเดี๋ยวเจอป๋าจาง
เอาละครับ ถ้าหายผมก็เอาไม่อยู่ครับ อะไรครับย้อนยุค มีคนสนใจอยู่ตอนนี้มีอยู่ครับ มีตอนนี้ผม จะกลับไปอีกที่ อยากย้อนยุคครับมาเลยจาน14รับให้กูให้มาเลยครับมาเลยที่ตอนนี้อยากจะย้อนยุคแต่เกมห้ามด่าทีไป
เอาหันหลังให้เบิ่งกางเกงมวยนะ
แค่หันหลัง
กางเกงมวยถือทาง
วินเนอร์พูดไหม
เอาวินเนอร์จะเตะเป้าเหรอ เอาป๋าจางจับ